สตินะ
ครับ
ถ้าเราขาดสติเราทำอะไรลงไปในขณะนั้นมันอาจจะสะใจ
อืม
แต่พอสติกลับคืนมาก็มีแต่เสียใจ
ครับ
อืม
ฉะนั้นอย่าเข้าสู่โหมดของคำว่าสะใจเป็นอันขาดนะคุณโยมนะ
อืม อื
ครับ
ต้องระมัดระวังตัวเองตรงนี้ให้ดีๆถ้ามันกุ่นๆขึ้นมาหาอะไรทำก่อนหรือไม่งั้นก็ถอนออกมา
ม ครับ อืม
อืม
นะหมกมุ่นการเมืองมากไปก็ไปทำอะไรอย่างอื่นก่อนเข้าครัวไปทำกับข้าว
ครับ อ๋อ
<laughs> รดน้ำต้นไม้ให้ใจเย็นๆก่อนก็ได้
ครับพระอาจารย์ครับแต่มีผู้ชุมนุมบางท่านก็เหมือนกันบอกว่าเอาละวันนี้นะครับถึงแม้จะแพ้แต่รอวันข้างหน้ารอจะเป็นวันชนะของเราหรือประเภทนี้แค้นต้องชำระอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้จะทำยังไงดีครับจะเปลี่ยนแปลงจิตใจยังไงดีครับพระอาจารย์นะ
ครับ
เจริญพรอาตมาคิดว่า ควรจะเปลี่ยนความคิดนะ
อืม
เพราะถึงแม้จะรอวันที่จะชำระเพื่อที่จะชนะ ก็การเอาชนะบนซากปรักหักพังของ ประเทศชาติบ้านเมืองนั้นนะอาตมาคิดว่ามันเปรียบเสมือนเอามีดไปกรีดบนน้ำนะคุณโยมนะ
ครับ
อืม
เวลาที่เราเอามีดไปกรีดบนน้ำคุณโยมจะเห็นว่าน้ำนั้นแยกเป็นทางใช่ไหมคุณโยม
อืม ใช่ครับ
ครับ
แล้วน้ำพอยกมีดขึ้นมาน้ำก็จะกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน
ครับ
อืม
ก็เช่นเดียวกันการที่คนไทยอยากเอาชนะค้าคานซึ่งกันและกันและบาดเจ็บล้มตายคุณโยม ก็เหมือนกับคุณโยมเอามีดกรีดลงไปบนน้ำที่ชื่อคนไทยนะ
อืม
อืม
พอยกมีดขึ้นมานะที่บาดเจ็บล้มตายอยู่ตรงนั้นที่เห็นรอยกรีดเป็นมีดนั้นน่ะไทยทั้งหมดเลยโยม
ครับ อื
อืม
เพราะฉะนั้นอาตมาคิดว่าให้นึกถึงคำของพระพุทธองค์นะว่า
ม ครับ
ถึงจะชนะ ก็ก่อเวร
อืม
อืม
ถึงจะแพ้ก็นอนเป็นทุกข์
ครับ
อืมครับ
ดังนั้นแทนที่เราจะคิดมุ่งชนะค้าขานทำไมเราไม่มาตั้งคำถามว่า ทำอย่างไรเราจะชนะด้วยกันทั้งสองฝ่าย
อืม
อืมครับ
นะ ถ้าเราคิดว่าวันนี้ฉันชนะ อีกฝ่ายหนึ่งก็วันนี้ฉันแพ้ก็ฝากไว้ก่อนถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าประชาธิปไตยของเรานี้ไม่มีวุฒิภาวะคุณโยมนะ
อืมครับ
ครับ
มันจะกลายเป็นประชาธิปไตยแบบหนังจีนชอบราเดอร์คุณโยม
อืม
อืม
ครับ
คือเจ้าสำนักถูกฆ่านะศิษย์เข้าป่าไป10 ปีกลับออกมาล้างแค้น
อืมครับมันก็วังวนอยู่ที่เดิม
อาตมาว่าเมืองไทยต้องไปไกลกว่านั้นนะ
ครับ
อืม
ต้องก้าวข้ามแพ้ก้าวข้ามชนะแล้วลุกขึ้นมาร่วมกันปฏิรูปประเทศไทยด้วยกันดีกว่า
อืม อืมครับ
ครับ ตอนนี้ท่านพระอาจารย์ฮะปัญหาเรื่องสีที่กำลัง เป็นปัญหาในประเทศไทยอยู่ตอนนี้เนี่ยจะแก้ยังไงดีฮะ
อาตมาอยากฝากไปถึงผู้นำของทุกๆสีนะคุณโยมนะ
ครับ
ครับ
ว่าควรจะลดละเลิกการเคลื่อนไหวในนามของสีต่างๆดีกว่า
อืม
อืม
คุณโยมต้องไม่ลืมนะว่าในประเทศต่างๆทั่วโลกที่เขามีความขัดแย้งเนี่ยนะ
ครับ
เพราะว่าเขาแยกกันเป็นเผ่านั้นแยกกันเป็นเผ่านี้
อืม
แยกกันเป็นผิวขาวแยกกันเป็นผิวดำ
ครับ
แต่ในเมืองไทยเราไม่ได้แยกเป็นเผ่าและเราไม่มีปัญหาเรื่องสีผิวใช่ไหมคุณโยม
ครับ
แต่เรากำลังไปสร้างวรรณะขึ้นมาใหม่แล้วเรียกวรรณะเหล่านั้นว่าเสื้อสีต่างๆคุณโยมคิดดูนะว่าเราไม่มีต้นทุนที่จะทำร้ายกันเลยแต่เรากำลังสร้างต้นทุนนี้ขึ้นมา
อืม อืม
อืมครับ
ฉะนั้นใครที่เป็นผู้นำของกลุ่มสีเสื้อต่างๆหากจะเคลื่อนไหวครั้งต่อไปนะ
ครับ
อาตมาขอเลยว่าอย่าเน้นประเด็นเรื่องสีเสื้อ
อืม
อืม
ครับ
เพราะพอเราเน้นแล้วและพอคนไปสังกัดสีเสื้อแล้วคุณโยม ปัญหาก็คือเราจะเริ่มโกรธเกลียดชิงชังกันแล้วก็เอาเสื้อสีต่างๆนั้นนะมาเป็นเครื่องมือกันในการทำร้ายกันนะ
ครับ
อืม
ถ้าจุดติดแล้วเนี่ยเราสลายไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้น
อืม
ครับ
ครับ
เมืองไทยก็จะแตกเป็นเสี่ยงๆเลยทีเดียว นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่อาตมาเองเป็นห่วงมากว่าเราไม่มีต้นทุนที่จะโกรธเกลียดชิงชังกันด้วยเรื่องของผิวด้วยเรื่องของเผ่า
อืม ครับ
ครับ
เรามีต้นทุนที่ดีที่สุดแล้วที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติฉะนั้นไม่ควรจะไปสร้างสีต่างๆขึ้นมา
อืม อื
ครับ
หากจะเคลื่อนไหวอะไรก็ขอให้เคลื่อนไหวในนามคนไทยคนหนึ่งเถอะ
มครับ ครับ
อืม
เพราะณเวลานี้เรารวมกันติดเราเป็นไทยหนึ่งเดียวใช่ไหมคุณโยม
ครับ
แต่ถ้าเราไปจุดเป็นเสื้อสีต่างๆขึ้นมาคุณจุดติดแล้วคุณสลายไม่ได้อะมัน
ครับ
อืม
จะกลายเป็นมรดกบาปนะ
ครับ
อืม
อันนี้สำคัญมากต้องระมัดระวัง
ธรรมะ พระอาจารย์ฮะธรรมะจะช่วยแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทั้งหลายทั้งปวงได้ไหมฮะ
อาตมาคิดว่าธรรมะที่จะใช้ก็คือหนึ่งก็คือสตินะคุณโยมนะ
ครับ
ครับ
สตินี้แปลกันว่าตื่นคุณโยม นั่นหมายความว่าหลังเหตุการณ์คราวนี้คนไทยต้องตื่นขึ้นมาเพื่อสรุปบทเรียนร่วมกันทั้งชาติ
อืม ครับ
เพราะถ้าเราไม่ยอมตื่นยังคงใช้ชีวิตแบบสบายๆ
อืมครับ
แล้วก็ยังคง ปากหวานมองโลกในแง่ดีว่าไม่มีอะไร อาตมาคิดว่ามันจะไม่ช่วยอะไรนะ
อืม
อืม
นี่ไม่ใช่วันเวลาของการมากลบหรือฝังปัญหาเอาไว้
ครับ
ครับ
เพราะความจริงนั้นมันเกินกว่าที่เราจะปิดฟ้าด้วยฝ่ามือ
ครับ
หรือด้วยการมองโลกในแง่ดี
ครับ
อืม
อาตมาคิดว่านี่เป็นวันเวลาที่คนไทยจะต้องลุกขึ้นมาสำรวจตรวจสอบการพัฒนาการเมืองสังคมเศรษฐกิจของประเทศเราว่า
อืม
มันจะต้องมีโปรแกรมบางตัวที่ผิดปกติคนโยม
ครับ
อืม
ประเทศถึงหายนะขนาดนี้ได้
ครับ
อืม
นี่คือเราจะต้องตื่นขึ้นมาท่ามกลางซากปรักพัง
ครับ
พูดอีกอย่างหนึ่งว่าในวิกฤตคราวนี้มีคนตายอาตมาก็อยากจะบอกว่าหนึ่งคนตายขอให้ล้านคนตื่น
คน
อืม
ต้องตื่นขึ้นมาให้คุ้มกับที่พ่อแม่พี่น้องของเราเอาชีวิตลงวางเป็นเดิมพันอย่าให้การตายนั้นเป็นการตายเปล่านะคุณโยมนะ
อืม
ครับ
เราจะต้องตื่นขึ้นมาทบทวนพินิจพิจารณาตั้งคำถามว่า
อืม
เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรและเราจะไม่ให้ประวัติศาสตร์กลับมาตรงนี้ได้ต้องทำยังไง
ครับ
อืม
อืม
นี่ก็คือสติคือตื่นและสองก็คือปัญญานะ
ครับ
เราจะต้องระดมปัญญากันทั้งชาติเลยทีเดียวเพื่อที่จะวางรถแมพประเทศไทยนะ
อืม ครับ
ครับ
เขาดีอาตมาภาพดูรถแมพประเทศไทยที่เสนอกันออกมานั้นเป็นมิติเชิงโครงสร้างที่ เน้นในเรื่องของสังคมทั้งนั้นเลยแต่ขาดมิติทางจิตวิญญาณนะ
อืม อืมครับ
ครับ
ดังนั้นตรงนี้ต้องขอฝากเลยว่าใครก็ตามที่จะร่างรถแมพประเทศไทยอย่าลืมมิติทางจิตวิญญาณก็คือ การปฏิรูปจิตสำนึกของคนไทย
ครับอืม
การปฏิรูปค่านิยมของคนไทย ถ้าคนไทยไม่เปลี่ยนวิธีคิดถ้าคนไทยไม่ยกจิตสำนึกให้สูง
ครับ
ต่อให้ร่างรัฐธรรมนูญดีขนาดไหน
อืม
สุดท้ายเราจะกลับมาที่เดิมอีก
อืม
เหมือนกับคุณโยม เอามงกุฎไปสวมให้ลิงอะคุณโยมลิงก็จะสะบัดทิ้งเท่านั้นเอง
ครับ อืม
นะประชาธิปไตยเป็นของสูงค่าแต่
ครับ
ทำอย่างไรคนไทยจะตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งนี้
อืม
อืม
ถ้าเราเอาแต่ร่างรัฐธรรมนูญซึ่งร่างกันมาใน18 19 ฉบับแล้วนี่มันไม่เปลี่ยนนะ
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรม ก็คือรัฐธรรมนูญฉบับที่จะต้องฝึกคนไทยให้รู้จักใช้โอกาสในการเป็นประชาธิปไตย
ครับ อืมครับ
ที่เราแก้กันนะเราแก้กระดาษนะคุณโยมนะ
ครับ
ครับ
แต่มาเนี่ยอยากให้แก้จิตใจอยากให้แก้วิถีชีวิตคนไทยให้เยอะๆจนกระทั่งว่า
อืม
มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปถ้าเป็นอย่างนั้นเมื่อไหร่นี่เราก็จะใกล้อังกฤษอังกฤษเขาไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับลายลักษณ์นะคุณโยมนะ
อืม
ครับ
ครับ
มีฉบับเดียวใช่ไหม
แต่คนของเขารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตย
อืม
ครับ
ครับ
ในเชิงที่เป็นพระอาจารย์ฮะ
นั่นแหละต้องไปแก้ตรงนั้น
ในเชิงที่เป็นรูปธรรมเนี่ยแก้จิตใจแก้จิตสำนึกเนี่ยทำยังไงฮะพอจะมี
อืม
อาตมาคิดว่าวัฒนธรรมเล็กๆน้อยๆทั้งหมดนะเช่น
ข้อแนะนำไหม
อืม
การเลือกตั้งก็ต้องโปร่งใสใช่ไหมคุณโยม
ครับ
ครับ
การรู้จักใช้สิทธิในทางสังคมก็ต้องดูว่ากฎหมายอนุญาตหรือเปล่า
ครับ
นะแล้วก็การใช้เสรีภาพในการแสดงออกในการ พูดในการเขียน
ครับ
ก็ต้องฝึกให้เคยชินไม่ใช่ว่าใครอยากจะพูดอะไรก็พูดใครอยากจะเขียนอะไรก็เขียน
อืม ครับ
ใครอยากจะปลุกระดมอะไรก็ปลุกอาตมาคิดว่าในอนาคตควรจะต้อง
ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
เข้ามาช่วยกันฝึกคนไทยให้คุ้นชินกับวัฒนธรรมเหล่านี้นะ
อืม ครับอืม
ครับครับ
อาตมาพอจะยกตัวอย่างคุณโยมมีเวลาไหม
ครับอ่ะได้ครับ
เอา
มีครับมีครับ
ง่ายๆนะอย่างอเมริกานะคุณโยม ปีที่แล้วนะคุณโยมนะ มีคุณยายคนหนึ่งถูกจับคุณโยมอายุ80แล้วนะ
ครับ
ข้อหาที่ถูกจับก็คือปล่อยให้หญ้าที่หน้าบ้านนะสนามหน้าบ้านนะตายคุณโยม
อืมครับ
ผิดกฎหมายนะคุณโยมนะสนามหญ้าหน้าบ้านของตัวเองตายเนี่ยนะ
ครับ
เขาบอกว่าคุณยายเนี่ยมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ใช่ไหมคุณโยม
ครับ
แต่คุณยายจะต้องทำหน้าที่คือดูแลบ้านหลังนี้ให้ดีด้วยถ้าผิดสุขลักษณะเมื่อไหร่ผิดกฎหมายทันที
อืม ครับ
อืม
เห็นไหมคุณโยมนี่ขนาดหญ้าตายยังต้องขึ้นลงขึ้นศาลเลยนะ
อืม ครับ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เรียกกันว่าสิทธิและเสรีภาพจะต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย
อืม อืม
ครับ
จะต้องฝึกกันให้เคยชินอย่างอาตมาไปญี่ปุ่นมานี่เรียกว่า
ครับ
ถ้าสัญญาณไฟจราจรเนี่ยถ้าไม่ใช่ไฟที่อนุญาตให้เดินข้ามได้เนี่ยถ้าใครเดินเป็นเรื่องขึ้นมาเลยคุณโยม
ครับ
ครับ
ผิดกับของเราเลย
หรือรถแล่นไปตามถนนถ้าคุณขับฝ่าความเร็วนะคุณไม่เห็นตำรวจหรอก
ครับ
แต่ภายใน3 วันนะครับบินก็จะมาถึงบ้านและบอกว่าไปที่ศาลด่วน
อืม ครับ
เห็นไหมนี่คือเขาไม่ปล่อยปละละเลยเลยนะกิจกรรมเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันที่กำกับด้วยกฎหมายเนี่ยมันจะต้อง
ครับ
มีผลบังคับใช้จริงๆจนประชาชนคุ้นว่าอ๋ออย่างนี้ผิดนะ
ครับ
อย่างนี้ใช้ได้นะนี่ถ้าได้ขนาดนี้ก็เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนจริงๆ
ครับ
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 นะครับได้ข้อคิดทางธรรมะ
วันนี้ คุณสุวิทย์ต้องนอนหลับฝันดีแน่นอนนะฮะท่านผู้ชมด้วยนะครับ
มากเลย ครับ <laughs> ครับ ครับ
ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับในความกรุณา
ครับ